ศาสตร์จิตพิธ
47 เดี๋ยวน้องีข้าวหอม
อนุภาพชัยยะชัยยะ
เพิ่นว่า 47บ่
เพิ่นเห็นเรื่อยเด้คันแนวจั่งซี้ผู้ใดเนาะ
แต่บัดนี้ ได้มี
เห็นเท่าใด
บ่ทันมา
ชาวตำบลว่าอื่น
อยู่หนองจอกนะตรงๆเลย
ได้แต่งเครื่อง
เพิ่นเห็น
บำรุง
หลาน
พยดาด้วยธูปเทียนทอง
เห็นในหน่วยบักพร้าว ตรงๆเลยเด้สาวเพิ่นเห็นแต่ว่าเพิ่นนั่งอยู่น่ะ
ปัจจัย ทานอันปราณี
32กับ 12
รถในแหล่งล่า
อันใดก็แม่
ในสุขามาตั้งไว้ทั้งกระ
32
32 ในด้วยใดหน่วยใด
ทำบำรุงดวงวันสารพัด
3
ก็พระพุทธเจ้าก็ บังภูมิสิโนเพศ ขออัญเชิญพระเวทมาสติจักอาจ
ข้างบนก็ยัง 12นี่ล่ะ
อันวิจิตรอันจำเนียนสัพพสุขเทียนชวรา
บ่ 32กับ 12 เนาะแม่เนาะ
ต่างได้ภาวนาต่างถวาย
ทุกอย่างเป็นแนวทางนะคะ ทุกอย่างเป็นแนวทางเด้อนะคะ 32 12 47เนาะพี่น้อง 3ตัวนะคะ
เข้าตกพายบูชาชน ชาวอรชร อีกทั้งบวรรัฐวัฒน์ฉัตรธงชัยจงปรากฏ
ทุกอย่างเป็นแนวทางนะคะ 32 12 47พี่น้อง3 ตัวนะคะ
ด้วยกล้วยอ้อยหมอก
แล้วแต่พี่น้องพิจารณาเอาเด้อนะคะ
ดูยนดาษขอพรจงประสาทประสิทธิ์ด้วยพระมนต์
ขอขอบคุณทุกการรับชมเนาะนะคะ ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้หอมนฤมลชัยด้วย
เทพดา
เป็นกำลังใจให้เจ้าของช่องเนาะนะคะ
สิริสวัสดิ์
เดี๋ยวโอกาสหน้าก็จะไปพิมพ์มาแล้วเนาะนะคะบ่ทันได้ไปสั่งเสือมาพิมพ์เนาะนะคะ
พัฒนามงคล วรชน ผู้มาร่วมพิธีกรรมวันนี้ด้วย
เดี๋ยววันนี้เราจะพาพี่น้องมารับชมพิธีกรรมเนาะนะคะ
เถิ ด
สาธุเนาะนะคะ สาธุสาธุ
สัพพทุขาวินัสสันติ
สาธุเนาะนะคะ
สัพพพยาวินัสสันติ สัพพโรควินัสสันติ พุทธเตชนะธรรมเตชนะ
เดี๋ยวเราจะได้ดูขบวนนางรำเนาะพี่น้องเดี๋ยวหอมจะทำลง
สังฆเตชนะอธิโจรติมาสัมปติสันตรโถกติโยสัมปติ
ประมาณ 5 ชุดให้พี่น้องได้รับชมเนาะนะคะนางรำประมาณ 1,000ท่านเนาะนะคะ
เตสธาติสิทธิกิจจังกิจานุกิจซึ่งข้าพเจ้าบำเพ็ญกุศลจิต
จะมีหลายหมู่บ้านเนาะนะคะ
ในการกระทำวิธีในครั้งนี้
อัน ผู้กองย่าบอกว่าอันทายสิผู้งามๆให้เบิ่งแหน่ว่าซั่นมีแต่ผู้งามๆล่ะแต่งหน้าขึ้นแล้ว
ก็ขออย่ามีแนวขัดข้องแนวมาเลย สิทธิการเพื่อบำรุง
เนาะนะคะ
และเชิดเวลาคอยสมบัติ
เข้าไปดูใน วิดีโอได้เลย เขา
กระถางประตูพระกบลผ่านรอดทันใดเพราะไฟแผ้วก็ถอยขาดแถว
ในช่วงของ การฟ้อนรำเซิงเนาะ ถวายหลวงปู่เนาะนะคะขอ
ผ่านพ้นไปผ่านสัมพันธนา
อนุญาต ถ่ายทอดเนาะแดดแห้งเนาะพี่น้องจะหลานสาวเนาะ
ทิราโภ นันตนังลา ภะ
องค์ปู่เนาะนะคะเฮาได้ทำบูชาเนาะนะคะ
นัน น ดังนาทีทอดจะรู้กายสัพพสิปวันตุโวขอ
นี่ องค์ปู่ ได้ บูชาบวงสรวงอยู่นะตอนนี้นะคะ
พร
เจ้าใหญ่ในโตมาจาก
จงประสิทธิ์ประสาทดังข้าพ
ในเมืองในหัวในวังนั่นล่ะพี่น้องนะนะคะ
พร้อม ถวายอุทิศเถิดสาธุ
นี่ก็คือขัน ถ้วย บายสีเนาะนะคะบายสีใหญ่มากมายเนาะนะคะ
โหตุสิเมสาธุ
แล้วก็
เอวังโห
ดอกไม้เนาะนะคะ
ตุ
ก็ขอบคุณพี่น้องทุกท่านเนาะนะคะ พิธีจะเริ่มแล้วเนาะนะคะ ก็จะได้มีการรำเกิดขึ้นเนาะนะคะ
เพิ่นย้ายบ่เพิ่นย้ายหม้องบ่ อันนี้เพิ่นเอาวัดเดียวเลย เออ เดียวกัน อันนี้วัด
สาธุสาธุ นางร คืนแล้วเวลาพี่น้องกล้องฮ้อนแล้วฮ้อนอีกบ่ได้ถ่ายนางรำจ้าเถื่อ ไว้ละกล้องหมดแล้ว เดี๋ยวถ่ายนางรำสวยๆให้พี่น้องได้ชมเด้อนะเป็นตานะคะ เดี๋ยวลงช็อตหน้าเป็นนางรำให้พี่น้องได้รับชมเนาะนะคะ ตอนนี้ไวรัสสิกินเครื่องบ่ได้ฟ้อนจักเทื่อจนสิเที่ยงแล้ว <laughs> ขออนุญาตนะคะ เดี๋ยวให้นางรำเพิ่นตั้งแถวก่อนเดี๋ยวสิตั้งถ่ายสวยๆงามๆน้องได้เบิ่งเนาะนะคะ
นำเข้าไปครับ
เดี๋ยวคุณแม่ขอนิดนึง
ก็จะมีผู้ที่บอกจุดที่เราได้เข้าตั้งแต่ตอนแรก
เดี๋ยวนางรำกำลังจะตั้งแถวแล้วนะคะ เดี๋ยวนางรำจะตั้งแถวให้พี่น้องได้รับชมแล้วนะคะ เดี๋ยวจะไปถ่ายรูปงามๆมาให้พี่น้องได้รับชมรับฟังเนาะนะคะ
ผู้ยึดนอกเข้ามาครับเข้ามา
เดี๋ยวนางรำกำลังจะตั้งแถวขึ้นมาแล้วเนาะนะคะ
ประชาสัมพันธ์นะครับมีเด็กหาย น้องสุสาสุทองอายุ 9 ปีตอนนี้อยู่ที่เวทีหมอลำพ่อแม่
เดี๋ยวเดินหาน้องข้าวหอมก่อนเด้อพี่น้องนะคะ ตอนนี้ จะ
ประชาสัมพันธ์
ใหม่ตอนลำเนาะขอบคุณที่รับชมนะคะ
เด็กหญิงสุพรรษาสุนนทองอายุ9ปีอยู่บ้านขี ให้ประชาสัมพันธ์หาพ่อแม่เนื่องจากพ่อแม่หาย